มีทะเล แหล่งน้ำที่สมบูรณ์ สุขเพิ่มพูนแหล่งอาหารมีมากมาย ป่าสวยงามตึกงดงามวัดหลากหลาย ที่นี้ฉันมีความหมายดังมณีที่สูงค่า เมืองเข้มแข็งงดงาม ประกาศตะโกนก้องไกล เราภูมิใจในบ้านเกิดเรา เมืองเพชรบุรีที่นี้ฉันมีคุณค่าพอหลวงท่านพัฒนาบ้านเรา เติบโตจนก้าวไกล เมืองเพชรบุรีดังเพชรเม็ดงามของไทย ไม่มีที่ไหน เหมือนบ้านเกิดเรา ที่นี้เมืองเพชรบุรี
ต้องกล่าวว่ารู้สึกเป็นเกียรตินะครับ แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะ บังเอิญว่าทางคณะสมุทรสงครามน่าจะเห็นศักยภาพของสพปเพชรบุรีเขต 1ของเรานะครับ
ผู้อำนวยการกลุ่มทั้ง 9 กลุ่มทุกท่านในวันนี้ได้มาก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาต้อนรับหรือว่าเพชรบุรีเขต 1ของเราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ ในการให้ความสำคัญแล้วก็มาเป็นแขกท่านอาจจะมาครั้งที่สองแล้วนะคะ
เมืองเข้มแข็งงดงามประกาศตะโกนก้องไกล เราภูมิใจในบ้านเกิดเรา เมืองเพชรบุรีที่นี้ช่างมีคุณค่าพอหลวงท่านพัฒนาบ้านเรา เติบโตจนก้าวไกล เมืองเพชรบุรีดังเพชรเม็ดงามของไทย ไม่มีที่ไหน
สมุทรสงครามในนามสองตัวแทนนะคะ ก็ ต้องขอบคุณทางสปป เพชรบุรีเขต 1เมือง สี่น้ำสามวัง ก็เพิ่งได้ความรู้ใหม่จากท่านรอง ชยานิดนะ ขอคุยกับทีมสวยด้วยนะ ยืนโชว์ตัวหน่อยผอ.กลุ่มอำนวยการค่ะ นะคะน้องต้องนั่งหัวโต๊ะเลยเป็นผอ.กลุ่ม ICT ค่ะ ต้องขออนุญาตพูดชื่อแบบจำได้ง่ายๆ
ท้องฟ้ากว้างใหญ่สายน้ำไกลสุดตา ผ่านคืนวันเวลาสุขอุราพลาใจฉันชุ่มช่ำหอมคลองหอมถิ่นหอมแดนดินริมน้ำจากมานานจิตยังจำบ้านที่ทำสุขใจ มีรอยยิ้มขึ้นมาทุกคราวมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาเยือนที่เดิมกลิ่นความทรงจำกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นไอวันวานบ้านเราที่แสนภูมิใจ กลิ่นของความรักกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นเมืองชวนฟ้านี้ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ล่องเรือเพลิดเพลินสวยเหลือเกินแม่กลอง เดินคลองอัมพวา แข่งเวลากันเดินช้าๆไปของดีท้องถิ่นแม้ของกินถูกใจ บางคนที่มีคนไทยมิตรไมตรีเบิกบานมีรอยยิ้มขึ้นมาทุกคราวมีความสุข ทุกครั้งที่ได้กลับมาเยือนที่เดิมกลิ่นความทรงจำกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นไอวันวานบ้านเราที่แสนภูมิใจ กลิ่นของความรักกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นเมืองชวนปานีต่อจากนี้ ไปจนนิรันดร์ มีรอยยิ้มขึ้นมา ทุกคราวมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมายืนตรงที่เดิมกลิ่นความทรงจำกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นไอวันวานบ้านเราที่แสนภูมิใจ กลิ่นของความรักกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นเมืองชวนฟ้านี้ต่อจากนี้ ไปจนนิรันดร์กลิ่นความทรงจำกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นไอวันวานบ้านเราที่แสนภูมิใจ กลิ่นของความรักกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นเมืองชวนฟ้านี้ต่อจากนี้ ไปจนนิรันดร์กลิ่นความทรงจำกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นไอวันวานบ้านเราที่แสนภูมิใจ กลิ่นของความรักกลิ่นเมืองสมุทรสงครามกลิ่นเมืองชวนปานีต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์